คำซามิดะ
คาซามิดะ
<laughs>
อาค่ะไปนะคะทั้งสองท่านเพิ่งไปเกาหลีมาค่ะคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีคะ
โอ้โฮจริงๆเราไปเกาหลีมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยพิเศษกว่าทุกครั้งก็คือเราได้เหมือนได้ดื่มด่ำความเป็น
โอ้โฮ ใช่
traditional ของเขามากๆเลย
วัฒนธรรมของเขาได้ไปที่ที่ถ้าเราไปเที่ยวกันเองเราอาจจะไม่ได้ไปเหมือนไปเปิด
ใช่
map เราอีกทีหนึ่งอะ
ใช่
เนาะใช่ไหมไปอย่างไปวัดอย่างเงี้ยแล้วก็เกาะเชจูที่เราเพิ่งเคยไปครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่เหมือนไปเปิด
อะฮะ
map ใหม่เลยอะ
ใช่
ในฐานะทูตการท่องเที่ยวเกาหลีเองอยากมอบแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆชาวไทยบ้าง
คืออยากจะบอกว่าจริงๆเกาหลีมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากๆเลยอะค่ะที่เราอาจจะแบบยังคิดไม่ถึงเลยความเป็นธรรมชาติของเขาก็สวยมากๆเลยอะค่ะอย่างเกาะเจจูที่เราไปมาเนาะก็คือสวยมากๆเราถ่ายรูปแบบหลายที่มากๆมีทั้งคาเฟสวยๆแล้วก็อาหารเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ครับ อาใช่
อาหารอร่อยมาก
ก็อยากจะบอกว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรพวก K-pop ก็ไม่ใช่แค่ดังแค่ K-pop อย่างเดียวนะครับก็อย่างที่บอกก็คือมีวัฒนธรรมมีอาหารมีที่ท่องเที่ยวที่เราสามารถไปได้ทุกฤดู
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม
อย่างที่เราไปกันก็คือหน้าร้อนน่ะค่ะแต่ว่าก็เป็นหน้าร้อนที่แบบได้อีกฟีลหนึ่งได้ความแบบสดชื่นไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ ก็ยังสนุกอยู่ดี ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเจาะไปที่การท่องเที่ยวนอกจากเกาะเจจูแล้วมีที่ไหนที่อยากแนะนำอีกไหมคะ
อ๋อปูซานเหรอ
อืม โอ๊ยปูซานปูซานใช่ก็
ปูซาน อุ๊ยจริงๆเราอยากไปหลายที่เลย
ใช่
<chuckles> ใช่
แต่ที่ที่เราแบบไปที่เรารู้สึกประทับใจน่าจะเป็นวัดเนาะ
เป็นวัดใช่เป็นวัด
วัด
จำชื่อไม่ได้
วัดที่เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเหมือนกันน่ะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบสงบมากๆเลยค่ะอันนั้นคือเป็นวัดที่แบบไม่ได้ห่างไกลจากในเมืองเท่าไรแต่ว่ามีความเป็นธรรมชาติรายล้อม
ใช่ อยู่ในอุทยานแห่งชาติไงเออครับใช่ๆ
ใช่ๆสวยมากๆค่ะ
นอก นอกจากที่ท่องเที่ยวอาหารล่ะคะอยากแนะนำเมนูไหนดี
โอ้โฮ <chuckles> กินทุกสิ่งเลย ก็จริงๆเราก็ประทับใจหลายอย่างก็ไปถึงมื้อแรกเราก็จำได้ว่าเราไปกินหมูย่างหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหมู่ย่างอะ
ใช ไปเติมคอลลาเจน
ที่รัก หมูย่างที่รัก <chuckles> แล้วก็พวกซีฟูดอะไรอย่างเงี้ยที่เกาะเชจูก็โอเคใช่
<laughs> อุ๊ยแล้วก็เราก็ได้ไปตลาดปลาด้วยค่ะตลาดสดเนาะแล้วก็ได้กินซีฟูดสดๆอร่อยมากเลยอะค่ะ
ใช่ เดินเล่น อืม ใช่
อืม
ก็จริงๆก็ผมว่าหลายคนอาจจะเคยไปแล้วนะพวกที่ที่เราพูดมาแต่ว่าก็ลองไปในฤดูที่แบบฤดูอื่นบ้างก็ได้ใช่ไหมมันก็จะได้อะไรที่ไม่เหมือนกันเป็นฤดูปลาที่ไม่เหมือนกันฤดูผลไม้อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันก็ลองไปดูครับ
ใช่
การไปท่องเที่ยวที่นี่เองมันมีประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าจดจำมาถึงทุกวันนี้แล้วก็มันประทับใจมากเหลือเกินจากเกาหลีค่ะ
ใช่
โอ้โฮเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ในรถครับเพราะว่าเราพยายามนึกว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะจำไว้ตลอดไปก็คือเราได้ไปวัดวัดหนึ่งผมขอโทษที่จำชื่อวัดไม่ได้ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติ
อืม
แล้วเขาแบบเราโชคดีที่แบบมีพระเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีเหรอ
เป็นแม่ชีใช่ไหมเออ
เป็นแม่ชีเป็นพระผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
เขามาสวดมนต์ให้เราด้วยแล้วก็นำเราสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบดีมากๆเป็นพลังงานที่บวกมากๆเลยอืม
ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่ะค่ะเชิญชวนแฟนๆไทยค่ะไปท่องเที่ยวเกาหลีเพื่อตอนนี้อาจจะสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้เที่ยวเกาหลีกันเยอะๆค่ะคือไม่จำเป็นต้องไปแบบหน้าหนาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะเกาหลีคือมีเสน่ห์ของเขาในทุกๆฤดูเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอย่างเดียวเนาะก็เที่ยวชม
อืม <laughs> เอ๊ะ ก็ตรงนั้นเขาก็มีข้อดีอยู่เออ
ชม เขาก็มีข้อดีแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องไปแบบไปเที่ยวไป
ใช่
หลากหลาย
เปิดแมปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าการเดินทางมันสะดวกสบายขึ้นแล้วก็ที่พงที่พักอะไรมันก็ไม่ได้แพงแบบเหมือนไปยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยผม่ไปได้ง่ายๆครับผม
ใช ค่ะ อืม
หาเวลาไปดูครับ
สี่คนคืออะไรคะ
โอ้ย สี่
เราสามสี่คน
สองสามสี่คน
เข้าเลย
เข้าเรื่องแล้ว
<laughs>
สวิตช์เลย
ไม่ถึงหมา
อ๋อ หมาย
ค่ะ
เอ้า
หมายถึงหมา
อ๋อ
คืออันนี้งงมากเลยวา
เออ่
เออ
เป็นข่าวได้ยังไง
เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบ
แล้วใช้คำว่าคน
เราไม่ได้ตั้งใจ
ความหมายนั้นเลยนะ
จะให้เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเพจนั้นที่เราลงก็เป็นของแฮร์รี่กับแฮมเมอร์
ใช่ อืม
ก็เป็นหมาสองตัวใช่ไหมที่เราเลี้ยงเราก็เลยเป็นเราสองสามสี่คน
สองสามสี่ใช่
เออ
แค่นั้นเอง
ไม่แบบถ้าเราไม่เอ่ยถึงพี่เมอร์ ก็แฟนคลับเขา ก็
เดี๋ยวจะถามถึงอีกอ่ะเดี๋ยวจะถามถึงใช่
ใช่แฟนคลับเขารักของเขา
คือพอลงปุ๊บคนก็ไปซูมท้องคิมไงว่า
<laughs>
อ่า
เริ่มแล้ว
อ๋อ
มาหรือยัง
ยัง
แล้วเห็น
นะ
โอ้ย
อะไรไหมนะเห็นอะไรไหม
อ้วน
ซูมท้อง ซูมท้องแบบคนเข้าไปแสดงความยินดีมาก
ซูมท้องเออ
อ่า
congrats กันเยอะมาก
โอ้ย
อ๋อ
เอาจริงๆนะที่บ้านก็ทักมาที่บ้านแบบ
ใช่แม่ก็ทักมา
ท้องแล้วเหรอ
เออ
ทำไมไม่เห็นบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวก่อนอะไรอะท้องอะไร
ถ้าท้องก็คงไม่ได้ลงแค่นั้นหรอกเนาะ
งงมาก
อ่า
เออมันก็คงมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น
เออ
ใช่ไหม
เราก็คงบอกแหละ
ใช่ใช่ใช่
อย่างในคลิปมันแสดงถึงอะไรที่น้องเข้าไปแสดงความยินดีด้วยอ่ะที่น้องหมาเข้าไปแสดงความยินดีกับเราสองคนด้วย
อ๋อ
คือแฮร์รี่เขาจะไม่ชอบให้เราแบบกอดกันอะไรอย่างเงี้ยแสดงความรักกันเขาจะอยากมีส่วนร่วม
อ่าอ่า
เขาก็จะแบบอยากมีอยากมาอยู่ด้วย
อย่ามาอยู่ด้วยอย่ามาอยู่ด้วยเท่านั้นเองใช่ครับ
แค่นั้น
แล้วยืนยันว่าเราพูดถึง
หมา
หมาหมาครับ
<laughs>
หมาครับ
เอาเกอร์กันเกือบทั้งประเทศ
เออ อ่ะแล้วถ้าที่บ้านโทรมาถามเรารู้สึกยังไงบ้างเราบอกเขาไปว่ายังไง
ก็แม่ส่งมาถามผมผมก็งงอยู่เลยเอ๊ะใครไปบอกหรือว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะ
เออ ใช่ ใช่ที่บ้านคิมก็ถามมาเหมือนกันค่ะ
<laughs> ใช่ ใช่เขาก็คงรู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็คงต้องเป็นบอกอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืม
มันก็เป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าเขารออยู่เหมือนกัน
ครับ อ่า
เราไปกอดอะค่ะ
จริงๆเขาฝากความกดดันมายังไงบ้าง
ก็กดดันทุกวันน่ะ
เออ
ทุกคนกดดันหมดเลยเหยียบออกจากบ้านก็มีคนถามแล้ว
ว้าว
ใช่ว่าแบบเมื่อไหร่นะเร็วๆรีบตามมานะอะไรอย่างเงี้ยจะเจอคำถามทุกวันเลยอะค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้คือรื้อทุกโครงการออกหมดแล้วไม่ต้องหมอดูมาก
อืม
ไม่ต้องหมอไสยศาสตร์มากคือตอนเนี้ยหมากให้มาถามคิมว่าเริ่มเมื่อไหร่
ไม่ต้อง หมอเออ
อ่า
เพราะว่าเรากะเวลาไว้แล้ว กะจังหวะไว้แล้วว่ามันจะต้องอ่ะใช่ไหม
ช่วงนี้เราคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่คุยให้เราเราก็คุยกับเพื่อนเยอะมากเลยเนาะ
อ่า
อืมงับ
เรื่องแบบมันเกี่ยวกับการเป็นวัย
เป็นวัย
เป็นไปเรื่องคุยเรื่อง
มันอยู่ในข้อสนทนาของเราแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้ว
บทสนทนาเหรอ
เออ
หลายคนที่กำลังจะมีหลายคนที่แบบเตรียมตัวอะไรเงี้ย
ได้เรื่องกลับมายังไงบ้างพอไปปรึกษา
ใช่
แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพื่อนๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ก็อิน
ก็
ช่วย
<laughs> ก็อินก็
มาก
ไม่
อิน
แค่ไหน
ก็นึกถึงอนาคตว่าเอ๊ะจะต้องแบบเตรียมตัวยังไง
อืม
ทำบ้านเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เพิ่งทำเสร็จเอง
ใช่ทำห้องลูกใหม่
<laughs> ยังทำไม่เสร็จเลย ใช
เออ
เพิ่ง่นัดคุยกับ interior ใหม่
ใช่แต่ว่ายังไม่มี
ใช่
plan เลยนะคะแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยระวังเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยทำก่อนเดี๋ยวจะแบบ
อ๋อ
มีเคล็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยยัง
แค่คิด
ปรึกษาเรื่อยๆแค่คิดแค่คิดเฉยๆค่ะอืมแต่ยังค่ะ
แค่คิด
แต่วันนั้นมาบอกว่ามีเวลาจังหวะไว้แล้วว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าให้มาถามคิมเอา
อ่ะเนี่ย หมากใช้พวกพี่มาถามเลย
ใช่แล้วคิมก็ดูเลิกลักด้วยเราเป็นนักแสดง
ผมไม่พูดละ
มันจับหมด เออ
<laughs> ยังค่ะ
อ่า
อืม
ยังแบบจริงๆหรือว่า
ยังจริงๆอะค่ะยังจริง
อ๋อ แต่ช่วงเวลาที่คุยกันอ่ะพอบอกได้ไหม
ๆช่วงเวลาที่คุยกันเหรอคะก็น่าจะแบบอีกปีสองปีอะค่ะ
อืม
ใช่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ <laughs> ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างงี้พี่หมากเอาก็ยัง
อ่า
ตอนนี้ถ้ามีตอนนี้พี่หมากก็ไม่ว่างเลี้ยงเหมือนกัน
เออ
<laughs> ต้องรอให้แบบเราพร้อมทั้งคู่จริงๆอะค่ะ
อย่างในส่วนของคิมถ้ามีคิม อ่ะเรื่องสุขภาพเราเรื่องหมอดูเรื่องปีเกิดของลูกมันจะต้องลดลงหรือว่ามัน
อืม
อันไหนมันคือแรง
อัปเดตทีละข้อ
อันไหนมันคือสำคัญที่สุดอ่ะ
เรื่องสำคัญที่สุดคือสุขภาพคิ
เออ
อ่ะแต่สุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
มค่ะ ใช่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังต้อง follow up ดูอย่างใกล้ชิดค่ะอืม
อย่างหมอดูที่บอกว่าลูกต้องเกิดปีนี้จะเป็นอย่างนู้นยังมันสเกลมันลดลงไหมหรือว่า
ตอนนี้ถาม
เหมือนเดิม
ChatGPT แล้ว
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
หมอดูเปลี่ยนแล้วเหรอ
หมอจะเปลี่ยนแล้วใช้
เออ
ChatGPT เพราะว่าเขาให้คำตอบที่ตรงใจเรา
อ่า
ตามใจเรา
ใช่
เขาตอบเราถามไปว่าอะไร
เราก็ถามว่าแบบมีลูกปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบ ได้ทุกปีเลย
โอ้โห
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาสบายใจ
ดูไม่เร่งดูไม่เร่งเราอย่างเงี้ย
เอาที่สบายใจ
เราไม่ถามเราถามพี่หมากไหมว่าพี่หมากอยากมีเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ถามอะ <laughs> พี่หมาเขาแล้วแต่เรา
ถ้าถามพี่หมากเราจะได้คำตอบว่าอะไร
มีเลย
ไม่ก็แล้วแต่
แล้วแต่
เออ
แล้วแต่เอาที่พร้อมเอาที่พร้อม
แล้วแต่
เออ
อืม
ใช่ครับ
แล้วแต่
มันมีอะไรเนี่ยมันดูมีอะไร
มันดูมีอะไรเลิกดูเลิกลากนะ
เออ
ไม่มีอะไรพี่หมากพูดไปเรื่อย
เออ
แต่วันนั้นไปดูคลิปที่เขาพูดจริงจังมากเลยนะเขาให้มาถามคิมจริงๆนิกกี้เลยมาถาม
เหรอวะ อืม
เออ
เออตอบเลยตอบเลย
คิมเป็นนักแสดงดีๆนะ รางวัลที่บ้านก็มีเออ
อย่า ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้เลยแต่ก็อย่าง
ไม่เพราะเขาบอกว่าถ้ามีปีหน้าก็เป็นช่วงที่ณเดชน์กับยาย่าแต่งพอดี
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็มีตอนนั้นน่ะเหรอคะ
ก็เพราะว่าเขาแต่งงานเราเลยมีไม่ได้
ใช่เราก็ต้องบินไงต้องบินนู่นนี่
ใช่ เราคือต้อง
ต้องช่วยงาน
อยู่ ช่วยงานเขาให้เต็มที่
อ๋อแสดงว่าก็คือเริ่มกระบวนการครึ่งปีหลังของปีหน้า
อืม <laughs>
เริ่มคำนวณแล้วอ่ะ
เออ วันนั้นเขาก็เจออย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวดูเลิกเขาก่อนยังไม่นิ่ง
หมายถึงเลิก
เลิกของณเดชน์ยาย่า
เลิกสองคนนั้นใช่ค่ะ
เออ
อืม
เออดูผูกพันดีเนาะเป็นภาระผูกพัน
ใช่ค่ะ
เพื่อนแต่งงานเพื่อนต้องไปช่วยงานท้องก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องบิน
ถ้าเขาเลื่อนเราก็ต้องเลื่อนออกไป
โอ้โห เอาสรุปความ
แสดงว่าสิ่งที่คนเขาลุ้นมาว่าจะท้องพร้อมกับยาย่าก็อาจจะเป็นจริง
ก็มีเป็นจริงอ๋อ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะเราก็ต้องเอาเราเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าก็อยู่ที่รอให้จบงานของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เออ ก็ feel เพื่อนสาวจูงมือกันไปตรวจท้อง
ตรวจคัน
ทันนะ
เราก็อาจจะตีกันตายไปเลย <laughs> ฮอร์โมนพุ่งมาก ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
เออ แล้วโอกาสเป็นไปได้เนาะ
<laughs> ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
อ๋อ อะไรเนี่ย ที่ไม่ได้ถามเรื่องงาน ที่ไม่ได้ถามเรื่องงานเลย
คิม ไม่ได้เข้าวงการเมื่อวาน คิมเข้ามานานแล้วลูกโอกาสเรื่องงาน
ค่ะขอทำงานก่อน
เออ
ใช่
อืม โอเค
โอ้ย
มันกดดันไหม
แล้วเดี๋ยวพอมีลูกคนที่หนึ่งเดี๋ยวถามลูกคนที่สองอีก
เออ
ไม่คิมกดดันไหมเวลาคนเขาลุ้นให้เราอยากมีน้องเร็วๆอย่างเงี้ย
ใช่ปะ เออ ก็ตอบได้ตอบได้แบบเนี้ย <laughs> ถามมาหามาก็ตอบได
ถามมาก็จะตอบ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้คำตอบ
้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ <laughs> ได้อะไรไหมก่อน
จริงๆหมากตั้งเป้ายังไงบ้างครับถ้าต้องมีลูกจริงๆหมายถึงเพราะว่าจะต้องทำห้องเพิ่มนู่นนี่นั่น
ใช่ก็ตั้ง <laughs> ตั้งเป้ายังไง
เก็บตังค์
ก็อย่างที่บอกเก็บตังค์แล้วต้องแล้วแต่เขาครับผมแล้วเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ว่าก็คือเราต้องเคลียร์งานนิดหน่อยแล้วก็ สุขภาพเขาด้วย
อืม
ใช่ แค่พยายามเตรียมพร้อมในทุกทางไว้ตอนนี้ ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ใช่ปลายปีนี้
ยัง
โอ้
รอแป๊บนึงเนาะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
กังวลกับคิมมาก
นี่ก็ปลายปีแล้วนะผมว่านี่ก็ปลายปีแล้วนะ <laughs> มันนิดเดียวเอง
นี่ก็ไปแล้วนะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะจริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะ
เออ
อืม
ยัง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 
คิมยังมีจะเสริมไหมลูก
ถ้า เดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะคิดว่าหลบไม่ได้หรอก
เออ
ท้องอ่ะ <laughs> มันต้องใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็เห็นเองค่ะใช่
แต่ยังไม่ใกล้ดีเพราะเดี๋ยวใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้
ใช่
อืม
ตัดมาแล้ว
เราต้องวิ่งเหมือนที่เขาทำให้เรา
เป็นทีมงานไปด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือคู่นั้นแต่งเสร็จก็คือพร้อมมี
ก็ใช่ค่ะคิดว่า อืม
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช็อต feel มาก
ก็ยืนขับ
อ่า
ทำดีๆเราเป็นนักแสดง
อะไรไง <laughs>
ครับ
ขยับมาตรงนี้ลูกขยับมา